หลังจากเช็คพาสปอร์ตเสร็จแล้ว เขาก็มักจะถามค่ะ ว่าจุดประสงค์ในการไปประเทศนั้นๆคืออะไรคำว่าจุดประสงค์นะคะ คือคำว่า purpose นะคะ P U R P O S E purpose นะคะ แปลว่าจุดประสงค์ค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ What is the purpose of your visit? แปลว่า จุดประสงค์ที่คุณมาที่นี่คืออะไรอ่ะสมมติว่าเราไปเที่ยวใช่ไหมคะ เราก็สามารถตอบว่า I'm here on vacation แปลว่าฉันมาเที่ยวนะคะ หรือว่าตอบสั้นๆก็ได้นะคะว่า to travel to travel เช็คเอกสารและบอกแล้วว่าจุดประสงค์คืออะไร เขาคงจะถามแหละว่าคุณจะอยู่ที่นี่ในระยะเวลานานเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้สังเกตคำนี้เลยค่ะ คือคำว่า how long how long แปลว่านานเท่าไหร่ ตัวอย่างประโยคค่ะ How long will you be staying? แปลว่าคุณจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามาเที่ยวแค่ ห้า วันนะคะ เราก็สามารถตอบได้ว่า I will be here for five days แปลว่าฉันจะอยู่ที่นี่ ห้า วันค่ะ ฝากกดไลค์ subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ที่ YouTube English Time Channel ค่ะ ตรงนี้เลย